อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในคาบที่1นะคะสำหรับวันนี้จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบของจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักนั่นเองทีนี้จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันได้เลยนะคะคุณครูนะคะมีเงินอยู่28บาทต้องเก็บเงินเพิ่มอีกกี่บาทนะคะจึงจะซื้อดินสอสีกล่องนี้ได้พอดีนะคะจากสถานการณ์นี้นะคะนักเรียนเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรนะคะเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น28นะคะต้องเก็บเงินเพิ่มอีกกี่บาทใช่ไหมคะดังนั้นเงินจำนวนเงินก็จะต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะเราก็บวกนะคะและเราเพิ่มอีกกี่บาทเราไม่รู้ใช่ไหมคะคุณครูก็จะแทนด้วยสี่เหลี่ยมเป็นตัวไม่ทราบค่านั่นเองจึงจะซื้อดินสอกล่องนี้ได้พอดีซึ่งดินสอกล่องนี้ก็ราคา32 บาทนั่นเองดังนั้นเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะได้เป็น28บวกด้วยจำนวนใดเท่ากับ32นะคะซึ่งเราจะมีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไรคะซึ่งเราเคยเรียนมาแล้วนะคะเราอาจจะใช้การนับต่อนะคะทีละ1 28นะคะเพิ่มอีกเท่าไหร่เราก็จะนับต่อนะคะให้ครบ32จาก28นะคะก็จะเป็น29 30 31 32เรานับได้กี่ครั้งคะเรานับได้4ครั้งใช่ไหมคะดังนั้นเราก็จะได้28นะคะบวกเท่าไหร่คะบวก4เท่ากับ32นั่นเองดังนั้นคุณครูจะต้องเก็บเงินเพิ่มอีกกี่บาทคะ4บาทนั่นเองถ้าคุณครูไม่ได้หาคำตอบโดยการนับทีละหนึ่งเราจะมีวิธีการอย่างไรอีกบ้างคะเราก็อาจจะใช้ ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนั่นเอง ซึ่งนะคะ32 28 นะคะ บวกจำนวนใดเท่ากับ 32 จำนวน 2 จำนวนบวกกันนะคะ ผลบวกที่ได้ไปลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่ง จะเท่ากับผลลบก็คืออีกจำนวนหนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะคุณครูก็นำ32 ไปลบกับ 28 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ เราก็หานะคะว่า 32 นะคะ ลบด้วย 28 เท่ากับ 4 นั่นเอง ดังนั้นก็ต้องเก็บเงินเพิ่มอีกกี่บาทคะ 4 บาทนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียน 59 บวกกับจำนวนใดเท่ากับ 62 นักเรียนจะเลือกใช้วิธีไหนเอ่ย เราจะเลือกใช้วิธีการนับต่อจาก 59 ไปจนถึง 62 นะคะ เพราะว่ามันเป็นจำนวนที่ใกล้เคียงกันนะคะ ดังนั้นเราจะใช้วิธีการนับต่อ 59 ไป 62 นะคะ 59 นะคะ 60 61 62 เรานับได้ 3 ครั้งนะคะ ดังนั้นนะคะ 59 บวกกับอะไรคะ บวกกับ 3 นั่นเองนะคะ เท่ากับ 62 เราจะเลือกใช้วิธีการนับต่อ เพราะมันง่ายนะคะ และมันเป็นจำนวนที่ใกล้เคียงกันด้วยนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆ มาช่วยคุณครูหาคำตอบของ 20 ลบจำนวนใดเท่ากับ 15 นะคะ ซึ่งคุณครูจะมีด้วยกัน 2 วิธีนะคะ เรามาดูวิธีที่ 1 วิธีที่ 1 ก็คือ เราจะนับถอยหลังนะคะ ทีละ 1 จาก 20 นะคะ เราจะได้อย่างไร เราจะนับถอยหลังทีละ 1 จาก 20 ไปจนถึง 15 นั่นก็คือจะได้เป็น 19 18 17 16 15 เรานับถอยหลังไปกี่ครั้งคะนักเรียน 1 2 3 4 5 เรานับถอยหลังไป 5 ครั้ง ดังนั้นนะคะ 20 ลบอะไรคะ 20 ลบด้วย 5 นะคะนักเรียน เท่ากับ 15 นั่นเอง ตรงนี้ 5 นะคะนักเรียน 20 ลบด้วย 5 เท่ากับ 15 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการนับถอยหลังใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็มีอีกหนึ่งวิธีนะคะ นักเรียนเรามาดูกันนะคะ นั่นก็คือเราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ นักเรียนจำให้ดีจำนวน2จำนวนบวกกันผลบวกที่ได้ไปลบ จำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้น ผลลบก็จะได้อีกจำนวนหนึ่งดังนั้นนะคะในประโยคสัญลักษณ์การบวกจำนวน2จำนวนที่มาบวกกันก็คือ15กับตัวไม่ทราบค่านะคะเราก็จะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบจะได้เป็น15บวกกับจำนวนใดเท่ากับ20ซึ่งนะคะ20ลบด้วย15เท่ากับจำนวนใดนั่นเองนั่นก็คือเรานำ20ไปลบกับ15ผลลบก็จะได้ เท่ากับเท่าไหร่ที่เราต้องการหาใช่ไหมคะดังนั้น20ลบ15เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ5ใช่ไหมคะดังนั้น20ลบกับจำนวนใดคะเท่ากับ15 20ลบกับ5นั่นเองนะคะเท่ากับ15ดังนั้นตัวไม่ทราบค่าของเราก็คือ5นั่นเองใช่ไหมคะ คุณครูมีอีกหนึ่งโจทย์นะคะนักเรียนนั่นก็คือ72นะคะลบด้วยอะไรเท่ากับ63นะคะนักเรียนจะใช้วิธีการไหนเอ่ย เราจะใช้วิธีการนับต่อจาก63ไปจนถึง72นะคะ ได้กี่ครั้งคะนักเรียนได้9ครั้งใช่ไหมคะเพราะว่ามัน ง่ายดีนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจำนวนใกล้เคียงเราก็อาจจะใช้วิธีการนับต่อก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูโจทย์ในข้อนี้กันบ้าง อะไรบวก15เท่ากับ21นะคะจำนวนใดบวก15เท่ากับ21เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะจำนวน2จำนวนบวกกันผลบวกที่ได้ไปลบ เราจะเอา21นะคะไปลบ15เท่ากับอีกจำนวนหนึ่งนั่นก็คือตัวไม่ทราบค่านั่นเอง ซึ่ง21ลบด้วย15เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนเท่ากับ6ใช่ไหมคะดังนั้นจำนวนที่เราไม่ทราบก็คือ6นั่นเองนะคะบวกกับ15เท่ากับ21นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูโจทย์ในข้อนี้กันบ้าง อะไรลบด้วย9เท่ากับ30นะคะเราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะจำนวน2จำนวนบวกกันผลบวกที่ได้แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นผลบวกใช่ไหมคะลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนี้แสดงว่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกเนี่ย สี่เหลี่ยมมันจะเป็นผลบวกและ2จำนวนที่นำมาบวกก็คือ 9 กับ 30 ใช่ไหมคะ หรือ 30 กับ 9 นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบจะได้เป็น 30 บวกด้วย 9 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเอง และ 30 บวกด้วย 9 เท่ากับ 39 นั่นเอง ดังนั้นจำนวนใดเอ่ยลบด้วย 9 เท่ากับ 30 39 ใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะนักเรียนเราจะมาช่วยกันเติมตัวเลขแสดงจำนวนของข้อต่อไปนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ ข้อแรก เป็นการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกใช่ไหมคะ โดยเราจะใช้ความสัมพันธ์นะคะของการบวกและการลบ เพราะว่าจำนวนทั้งสองเนี่ยเป็นจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนที่ใกล้กันนั่นเอง ดังนั้นนะคะจำนวน2จำนวนบวกกัน ผลบวกที่ได้ไปลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่ง แสดงว่าคุณครูลบด้วย 8 ก็จะต้องเท่ากับสี่เหลี่ยมอีกจำนวนหนึ่งที่เราไม่ทราบใช่ไหมคะ ซึ่ง 50 ลบด้วย 8 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 50 ลบด้วย 8 เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ยเราตั้งลบนะคะ 50คุณครูตั้งตรงนี้นะ 50 ลบด้วย 8 8 ลบด้วย 0 ได้ไหมคะ ไม่ได้ เราก็ต้องกระจายใช่ไหมคะ จากหลัก 10 มา 1 10 มีอยู่เดิม 0 ก็กลายเป็น 10 ใช่ไหมคะ ในหลัก 10 50 กระจายไป 1 10 ก็จะเหลือ 40 ใช่ไหมคะ และในหลักหน่วยเราก็สามารถลบได้แล้ว 10 ลบด้วย 8 ได้ 2 4 นะคะ ไม่มีตัวลบเราก็เขียน 4 ในหลัก 10 ได้เลยนะคะ ดังนั้นในข้อนี้คำตอบก็คือ 42 นั่นเองนะคะ ที่บวกด้วย 8 เท่ากับ 50 นั่นเอง ต่อไปเรามาดูในข้อที่ 2 นะคะนักเรียน อะไรลบด้วย 20 เท่ากับ 9 จำนวน 2 จำนวนบวกกันนะคะ ผลบวกที่ได้ไปลบ แสดงว่าผลบวกที่ได้ไปลบในประโยคสัญลักษณ์การบวกสี่เหลี่ยมจะเป็นผลบวกใช่ไหมคะ ไปลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ดังนั้น 2 จำนวนที่นำมาบวกกันก็คือ 20 กับ 9 ซึ่ง 20 กับ 9 เป็นเท่าไหร่คะ 20 บวกด้วย 9 เท่ากับ 29 ใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวนที่เราไม่ทราบค่าในข้อที่ 2 ก็คือ 29 นั่นเองนะคะ ที่ลบด้วย 20 เท่ากับ 9 นั่นเองค่ะ เรามาดูในข้อที่ 3 นะคะ อะไรลบด้วย 7 เท่ากับ 64 นะคะ จำนวน 2 จำนวนบวกกัน ผลบวกที่ได้ไปลบ เราจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกให้ได้นะคะ ผลบวกที่ได้ไปลบแสดงว่า ผลบวกก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ไปลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ผลลบก็จะได้อีกจำนวนหนึ่ง ดังนั้นจำนวน 2 จำนวนนั้นที่มาบวกก็คือ 64 กับ 7 นั่นเองนะคะ ดังนั้น 64 บวกด้วย 7 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 64 บวกด้วย 7 เท่ากับ 71 นั่นเองนะคะ ดังนั้นตัวที่เราไม่ทราบค่าที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมก็คือ 71 นั่นเองนะคะ ไปลบกับ 7 เท่ากับ 64 ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะนักเรียน เรามาดูในข้อที่ 4 นะคะ เป็นการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การ บวกใช่ไหมคะ ประโยคสัญลักษณ์การบวกตัวไม่ทราบค่าเป็นอะไร เรามาดูนะคะจำนวน 2 จำนวนบวกกัน ผลบวกที่ได้ไปลบ แสดงว่าผลบวกที่ได้ก็คือ 30 ไปลบกับ 24 นะคะ เท่ากับอีกจำนวนหนึ่งที่เราไม่ทราบนั่นเอง ดังนั้นนะคะ 30 ลบด้วย 24 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 6 นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ตัวไม่ทราบค่าในข้อนี้ก็คือ 6 บวกด้วย 24 เท่ากับ 30 นั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เรามาตรวจสอบความเข้าใจนะคะ ให้เราแสดงวิธีคิด ข้อแรกนะคะ 59 บวกด้วย 67 เท่ากับ 59 บวกด้วย อะไรนะคะ เท่ากับ 67 ซึ่งเป็นตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกใช่ไหมคะจำนวน 2 จำนวนบวกกัน ผลบวกที่ได้ไปลบ แสดงว่าเราก็ต้องนำ 67 ไปลบกับ 59 จึงจะเท่ากับสี่เหลี่ยมที่เราต้องการหาคำตอบ ซึ่ง 67 ลบด้วย 59 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 8 นั่นเอง ดังนั้น 59 บวกอะไรคะ บวก 8 ใช่ไหมคะ เท่ากับ 67 นั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 นะคะจำนวนอะไรนะคะ บวกกับ 35 เท่ากับ 44 นะคะ ซึ่งจำนวน 2 จำนวนบวกกัน ผลบวกที่ได้ก็คือ 44 ไปลบกับ 35 เท่ากับเท่าไร อีกจำนวนหนึ่งก็คือสี่เหลี่ยมที่เราไม่ทราบค่านะคะ ซึ่ง 44 ลบด้วย 35 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 9 นั่นเอง ดังนั้นอะไรคะบวกกับ 35 เท่ากับ 49 นั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูในประโยคสัญลักษณ์การลบกันบ้างนะคะ จำนวน2จำนวนบวกกัน ผลบวกที่ได้ไปลบ เราจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกให้ได้นะคะ จากประโยคสัญลักษณ์การลบนี้นะคะ ผลบวกที่ได้ไปลบแสดงว่า 76 นะคะ ไปลบผลบวกที่ได้ก็คือ 81 ใช่ไหมคะ ไปลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ดังนั้นนะคะ 2 จำนวนนั้นก็คือ 76 กับสี่เหลี่ยมบวกกันแล้วเท่ากับ 81 ซึ่งนะคะ 81 ไปลบกับ 76 เท่ากับสี่เหลี่ยมที่เราไม่ทราบค่า ดังนั้น 81 นะคะ ลบกับ 76 เท่ากับ 5 นั่นเอง ดังนั้นนะคะ 81 ลบกับตัวไม่ทราบค่าคืออะไรคะ คือ 5 ใช่ไหมคะ เท่ากับ 76 นั่นเองนะคะ เรามาดูในข้อสุดท้ายนะคะนักเรียน ข้อสุดท้ายอะไรลบด้วย 7 เท่ากับ 52 นะคะ ซึ่ง จำนวน 2 จำนวนบวกกัน ผลบวกที่ได้ไปลบ แสดงว่า ตัวไม่ทราบค่าก็จะเป็นผลบวกจำนวน 2 จำนวนที่นำมาบวกก็คือ 7 กับ 5 12 บวกกันแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่ง 52 บวกด้วย 7 เท่ากับ 59 ใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวนที่นำมาลบก็คือ 59 นั่นเองนะคะ ที่เป็นตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ ก็จะได้เป็น 59 นะคะ ลบด้วย 7 เท่ากับ 52 นั่นเอง ดังนั้นนะคะนักเรียน เรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบ เราอาจใช้วิธีการนับต่อ การนับถอยหลัง หรือใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนั่นเอง ถ้าเป็นจำนวนที่ใกล้เคียงกันนะคะ นักเรียนก็อาจจะใช้วิธีการนับต่อหรือการนับถอยหลังนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนทุกคนไปฝึกทำในแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์